สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Skibidi นะครับ ใช่แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัว 2 ตัวที่โคตรตำนาน ไม่มีใครค่อยมีเท่าไหร่อ่ะ ตัวแรกก็คือไอตัวอะไรวะ ที่มันอยู่ multiverse อะไรซอมบี้อ่ะ มันคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่ค่อยรู้จักอ่ะ งั้นผมขอข้ามไปก่อน เรื่อง damage นี่แล้วผมขึ้นรูปให้คนดูนะครับ ถามว่าโกงไหมก็โกงนะ ตัวโกงอยู่ ตีเร็วด้วยนะ ตัวเนี้ยไอ้เหี้ย มีสิทธิ์มากที่คนจะได้ครอบครองโคตรยาก ถ้าอยากได้ง่ายก็ซื้อเนี่ย ที่ออกเปอร์เซ็นต์อ่ะ 1% อ่ะ ผมก็ซื้อมาไม่ค่อยได้ออกดีเท่าไหร่ จะไปหาซื้อ นี่นะครับ มันก็ damage ก็สูง โอเค นั้น อัพให้ตันก่อนเลยกัน นี่ก็คืออัพตันแล้วนะครับ แล้วเรามาเปิด skill กันให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะ เปิด skill นี่ครับ เอาวิญญาณตัวเองไปตีข้างหน้านะครับ ก็ดีอยู่นะ ได้ ไปตัวต่อไปดีกว่า ไปกัน ตัวต่อไปก็คือไฮฮันคอกแมนครับ ไอ้ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่คอกแมน เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ Ultimate Clockman เหรอ งั้นผมเรียกอย่างนี้นะครับ โอเค ตอนมาแรกๆนี่ โอ้โห ไอ้เหี้ย damage โคตรเยอะเลยนะ อันนี้พูดจริงล่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เรื่อง damage นะ โอเค รอแป๊บนึงนะครับ ผมคิดว่า 40 เลเวลน่าจะไม่ตันง่ายแล้ว งั้นผมตัดไปตอนจบแล้วกันนะครับ พอผมเล่นเสร็จแล้วผมก็เอามาแลกมั่งว่าแลกตัวอะไรได้มั่งนะ แต่ท้ายคลิปนี้ผมไม่ได้อ่านนะ เพราะว่าจิกผมเต็ม โทรศัพท์มันแหลกๆน้อยนึงนะครับ ขอโทษนะครับพี่มันแหลก เพราะว่า ไม่ได้ค่อยดูโทรศัพท์เท่าไหร่ โทรศัพท์ไม่ได้ดูแลโทรศัพท์นั่นแหละครับ ตัวละครนี้ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ buff อะไรไอตัว Ultimate Clockman ผมคิดว่าน่าเป็น sniper อะกับไอตัวนั้นอะที่มันอยู่ Multiverse Zombie Violence อะใช่ไหมวะ ผมคิดว่าน่าใช้ sniper เหมือนกันนั่นแหละ ผมไม่รู้อะ เรื่องเกมเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่เรื่อง Tower Defense นี่ผมรู้ ตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี เพราะว่ามันมีราคาบอกอยู่แล้ว ดูดิ โอ้ยแหลก เนี่ยแหลก โอ้ยเนี่ยเห็นไหม ผมเปิดอันนั้นไม่ได้ที่แรกอะ ผมก็เดินไปเดินมา เดี๋ยวคุณดูนะ เดี๋ยวคุณดู มันขึ้นมาเองเลยนะ ผมไม่ได้เปิดอะไรเลยนะ นี่ มันขึ้นมาเองเลย เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้ดูรูปว่าตัวละครพวกนี้มันคุ้มหรือไม่คุ้ม แหลกน้อยนึงนะครับ เนี่ย คนเนี้ยเอามาแลก ผมก็ไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ เห็นตัวมันหายากนะ เขาเห็นที่ตัวนะ ไม่เห็นที่บัฟ โอ้ย แล้วผมก็เปลี่ยนห้องมาใหม่นะ นี้ห้องนี้ก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ แต่ไม่เหลือมั้ง โอ้โห แหลกชิบหาย มีเนี่ยชายคนเนี้ยบอกว่า เขาบอกว่าอะไรนะ สนใจไอ้ตัวหมออีกาไหม แลกกับไททันอัลติเมทคอกไททันตัวเดียว โอ้โห ตัวเดียวมีลายเซ็น777โอ้โห ไม่คุ้มละ โอ้โห แม่งกูโคตรเศร้าเลยน้อง โคตรเศร้าเลยดูดิ ทำได้ลงคออ่ะ ดูดิ โอ้ คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย